ว่าเลยพูดแล้วเหรอ
คือตำรวจไซเบอร์เนี่ยเขาเปิดเผยเปิดเผยความคืบหน้าคดีที่จับรัชพงษ์ปอนผู้สมัครสสส้มแม่ตากอ่าแม่สอดจังหวัดตากนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าสอบเมื่อการสอบปากคำเนี่ยคือจับตั้งแต่เมื่อวานสอบปากคำตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา เจ้าตัวปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา รัชพงษ์ปอนอ้างว่าเขาเป็นเพียงผู้เล่น ไม่ได้เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์แต่ตำรวจบอกว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยตำรวจมีพยานหลักฐานเพราะสืบสวนสอบสวนกันมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว มีพยานหลักฐานว่ารัชพงษ์เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์และเป็นเจ้าของมาตั้งแต่ปีหกห้า
อืม
หกหก ก็คือมันเป็นเจ้าของมาตั้งแต่ปีหกหกสมัครเลือกตั้งมันยังไม่รู้เลยอ่ะ
โอ้โห ในพรรคไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
ตำรวจบอกว่ามันเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์มาตั้งแต่ปีหกห้า หกหกเป็นต้นมาและทำต่อเนื่องมาทำต่อเนื่องมาตลอดจนกระทั่งปัจจุบัน แล้วตำรวจบอกว่าจากข้อมูลเว็บพนันออนไลน์นักครินทร์ เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม นักครินทร์นะ N A K A R I N เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม ก็พบยอดเงินหมุนเวียนสูงสุดหลักสี่ร้อยล้านบาท
โอ้โห
ตำรวจไปสืบสวนมาพบว่าเจ้าตัวยังไม่เลิกเล่น
เออ
ร่ำรวยผิดปกติ เว็บพนันออนไลน์ก็พบว่าทีมงานแอดมินต่างๆอยู่ฝั่งแม่สอด ส่วนตัวบริหารจัดการอยู่ที่ประเทศไทย
อืม
อยู่ตรงข้ามคืออยู่ฝั่งนู้นเนี่ย
ฝั่งพม่า
ฝั่งพม่าตัวเองนี่อยู่ประเทศไทยแล้วตำรวจยืนยันว่าตำรวจสืบสวนสอบสวนตามพยานหลักฐานตามกระบวนการไม่เกี่ยวกับการเมือง
อืม ครับ
เรื่องนี้ไล่ตามกันมานานแล้ว
อ่า
จากการสืบสวนสอบสวนนะคะเว็บพนันออนไลน์เว็บนักครินทร์ เจ็ดแปดเก้า ดอท คอม เนี่ยตำรวจไซเบอร์เนี่ยได้ทำการสืบสวนด้วยการส่งคนไปทดลองเล่น
ในเว็บนั่นเลย
ทดลองเล่นจนได้บัญชีที่ผูกหน้าเว็บ
อืม อ่า
และบัญชีจ่ายเป็นบัญชีธนาคารกสิกรไทย
อืม
และบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อนายสมโพธแก้วประสิทธิ์ก็ถูกจับแล้วเช่นกัน
อ่า
แล้วก็จากสมโพธแก้วประสิทธิ์เนี่ยก็ขยายผลเส้นทางการเงินจนพบเครือข่ายบัญชีพักบัญชีพักนะ เป็นกสิกรไทยชื่อกาญจนานามหงถูกจับแล้วเช่นกัน
อืม เอาเงินไปพักไว้ในบัญชีนี้อ่า
อ่า แล้วก็โอนพอพักเสร็จแล้วโอนไปยังบัญชีผู้รับประโยชน์
โอนต่อ
ซึ่งเป็นบัญชีกสิกรไทยเหมือนกันชื่อว่ารัชพงษ์สร้อยสุวรรณ
อืม นี่ไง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 อ่า
นี่ไง นี่ไง สมโพธ
นี่ไง
ไปพักที่กาญจนา
อืม
พอพักแล้วเย็นแล้วเงินเย็นแล้ว
ยังเงินแล้ว
กาญจนาโอนให้รัชพงษ์ ซึ่งรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเนี่ยจึงไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ
<laughs> ครับ
คนที่เกี่ยวข้องรวมหกคนจับแล้วได้สี่เหลืออีกสองซึ่งเป็นผู้ว่าจ้างเปิดบัญชีอยู่ระหว่างจับกุมเอ
อืม อ่านี่แหละฮะเนี่ยเดี๋ยว
อเออ